สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้ก็มาทอดหมูแดดเดียว อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะพี่น้อง ทอดแต่เช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ เตรียมทำกับข้าวกับปลาตักบาตรด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง สำหรับสูตรหมูแดดเดียวนะคะ คือหมูหนึ่งกิโล เราจะใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพี น้ำตาลครึ่งทัพพี กระเทียมสับหนึ่งทัพพีค่ะ นี่ค่ะ สูตรหมูแดดเดียวคมพันธุ์ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานทุกอย่าง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเดินทางไป แห่งหนตำบลใดก็ขอให้ประสบกับความ โชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดไปตลอดกาลค่ะ อากาศยามเช้าวันนี้เย็นสบายมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย ทอดหมูแดดเดียว อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ กุมพันก็จะ แบ่งไว้ทำ ทำพะแนงค่ะพะแนงหมูแดดเดียว แล้วก็จะทำ ผัด กะเพราหมูแดดเดียว อีกหนึ่งเมนูค่ะให้คุณพ่อค่ะ ก็ หมูแดดเดียวที่ทำเสร็จนะคะก็นำมาทอด นำมาทอดให้ เอฟ ซี ดูด้วย แล้วก็ทำพะแนงด้วยแล้วก็ทำกะเพราด้วยค่ะ แบ่งทำเป็นเป็นสามอย่างค่ะวันนี้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ทอดเยอะค่ะ ก็จะได้ยินเสียงแมว ครูวรัญยูค่ะแมวหลานครูพันธ์ค่ะ ชื่อเจ้าอะไรนะ เจ้าอะไรนะพี่ อ๋อเจ้าไดมอนด์นะ ชื่อไดมอนด์ค่ะพี่น้อง เขาร้อง เขาร้องอยากออกจาก กรงค่ะแต่ว่าหลานครูพันธ์ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มาให้เขาออก เขาก็เลยร้องค่ะ เริ่มเป็นสีแดงสีชมพูแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มสวย สีแดงแดงอะค่ะ ก็จะตักกระเทียมออกก่อน กระเทียมที่เราผสมคลุกเคล้า กับ หมูแดดเดียวเรานี่แหละค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ค่ะ ต้องตักออกก่อน มาอีกแล้วเหรอครับ หนูชื่ออะไรลูก หืม หนูชื่ออะไรครับ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แดงสีสวยเลยค่ะนี่ค่ะ เอ้า แตกเฉยเลยค่ะพี่น้อง ครูพันก็ตกใจ สูตรหมูแดดเดียวนะคะก็คือ อ่าหมูหนึ่งกิโลเราจะใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี ใส่ กระเทียมสับ หนึ่งทัพพีใส่น้ำมันงาหนึ่งทัพพีใส่น้ำตาลทรายครึ่งทัพพีค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะนี่ค่ะ โอ้สวยค่ะ สีสวยเลยค่ะ หมูแดดเดียวอีกขามาถ่ายให้ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะคุณเล็กคะ
ครับ
สวยไหมคะ นี่ค่ะพี่น้องเออนั่นแหละ
ครับผม
อ่ะมา ใส่จานเลยค่ะ เทใส่จานให้ เอฟ ซี ดูเลยค่ะปึ๊บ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  นี่ สวยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวคุณได้นำช้อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะเนี่ย สวยเลิศเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดหมูแดดเดียว อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยอร่อยนุ่มๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะก็ หมูหนึ่งกิโลเราจะใส่ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีน้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพีน้ำตาลทรายครึ่งทัพพีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บเลยค่ะ นุ่มนุ่มเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกุมพันชิม นุ่มอร่อยมากเลยค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวสวยเออกินกับข้าว ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะอร่อย แซ่บนัวเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ